ตำหนักสามัคคี กระหม่อมขอเชิญฝ่าบาทขึ้นครองพระราชบัลลังก์ เอ๊ะ ขอให้ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปี หมื่นปี หมื่นหมื่นปี
เออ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 นี่อะไรเนี่ย นี่มันเกิดเรื่องบ้าบออะไร ข้ากลายเป็นฮ่องเต้ได้อย่างไรกัน ท่านอาจารย์ ท่านให้ข้านำความล่มสลายมาสู่ประเทศไม่ใช่หรือไง นี่เป็นสิ่งที่ท่านต้องการหรือ ข้านึกว่าท่านเป็นนักต้มตุ๋นเสียอีก ที่แท้ท่านก็เป็นหมอดู
อย่างที่ท่าน ช้าก่อน ห่วงไท่เฟย องค์ชายเฉินหยง น่าขัน ท่านผู้สำเร็จราชการแทน ท่านพบสายเลือดนอกคอกให้สืบราชบัลลังก์แล้วองค์ชายเฉิน โอรสเดียวของฝ่าบาทไว้ได้อย่างไร อืม บังอาจ นางคือองค์หญิงหยงชาว หยงเจ้า ธิดาสายตรงของฮ่องเต้เฉินเย่ของฮองเฮา หยุนซางผู้ล่วงลับ ฝ่าบาทได้แต่งตั้งผู้สืบราชบัลลังก์ด้วยตัวเอง หยงหยงเจ้า หญิงผู้นั้น นางคือลูกสาวของนี่หุนชางเหรอ ชื่อดี หยงเจ้า ให้ส่องแสงแก่แผ่นดินตลอดไป โอรสข้ากลับชื่ออักษรยงแปลว่าสามัญ ฝ่าบาทช่างประหลาดแท้ นี่หยุนซางหลังจากเจ้าตายไปชั่วชีวิตของฝ่าบาทก็เอาแต่คิดถึงเจ้า แม้แต่ฝ่าบาทก็ได้รับสนมมากมาย พระองค์ก็ไม่เคยเข้าหอกับพวกนางเลยสักคน แล้วมีโอรสได้อย่างไร มีครั้งเดียวที่สาวใช้ปีนขึ้นเตียงตอนที่ฝ่าบาทเมา ปิ่นกงยอมอดทนความอัปยศและรับเด็กมาเป็นลูก นี่เฉินหยง นี่หยุนฉาง เจ้าตายแล้วยังเหลือเลือดนอกคอกไว้ทำลายแผนข้าอีก เหตุใดต้องมอบบัลลังก์ให้แก่สายเลือดนอกคอกนี้ด้วย แล้วทำไมความพยายามตลอดหลายปีของข้าทำเพื่ออะไร ปิ่นกงจะไม่มีวันให้เจ้าอยู่สบาย
เอ้ยกำมือแรงเกิน
แม้ว่านางจะเป็นองค์หญิงของเจ้า ก็ไม่ใช่เหตุผลที่ให้สตรีครองบัลลังก์ ยิ่งไม่ต้องกล่าวว่าฝ่าบาทมีโอรสอยู่ เฉินหยงต่างหากที่เป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์โดยชอบธรรม หรือว่าถ่ายละคร ผู้สำเร็จราชการแทนมีอำนาจในมือกำลังต่อต้านหวังไท่เฟยที่กำลังชิงบัลลังก์ ใครคือผู้ชนะ <laughs> ละครดีๆเหมือนละครที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังเลย จะดีกว่านี้หากถ้ามีชาสักถ้วยระหว่างดู ไม่ใช่นางเป็นองค์หญิงที่ฝ่าบาทแต่งตั้งด้วยพระองค์เอง แต่นางเป็นดาวนำโชคของอาณาจักรที่ท่านราชครูกล่าวถึงอีกด้วย หรือว่าเจ้าสงสัยในตัวท่านราชครู อะไรนะ ท่านราชครูก็สนับสนุนให้นางนั่งบัลลังก์หรือ ไม่ใช่ว่าท่านราชครูเกษียณไปหลายปีแล้วหรือ มิน่าล่ะ เขาจึงได้เห็นเหล่าลูกศิษย์ของราชครู ส่วนชาติกำเนิดที่แท้จริงขององค์ชายเฉินหยง หากให้ปินหวังพูดความจริงต่อหน้าขุนนางเหล่านี้หรือไม่ เขารู้อะไรมา แม้กระทั่งฝ่าบาทก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ ฝ่าบาทเองก็ยอมรับเฉินหลงเป็นราชโอรส เสด็จแม่พะยะค่ะข้าอยากกำหนักแล้ว ใช้ไม่ได้ พวกเราไปกันเถอะ พวกเขาจะไปอย่างนี้เหรอ เออ น่าเบื่อ ยกที่หนึ่งผู้สำเร็จราชการแทนชนะ ตัวละครในวังที่รู้จักแล้วบอสใหญ่ผู้สำเร็จราชการแทน บอสกลางแม่ทัพผู้พิทักษ์แคว้น บอสเล็ก ห่วงไถฟุย ระดับความยาก เดี๋ยวเดี๋ยวมันคุ้นๆนะ เหมือนเคยเล่นเกมอะไรสักอย่าง ไม่ว่าคนไหนข้าก็ล่วงเกินไม่ได้ทั้งนั้น กลยุทธ์ต้องหลีกเลี่ยงพวกบอสและทำตัวไม่ให้เป็นที่สนใจ อยู่ทำไม ต่อสิ โอ้ย ทำไมเป็นท่าน ข้าหมายถึงท่านอุตส่าห์มาเยี่ยมมีอันใดมีจะสั่งหรือเพคะ รู้ใช่ไหมตอนนี้พระองค์เป็นฮ่องเต้ควรแทนตัวว่าเจิ้น กระหม่อมมีเรื่องเล่าเก่าในวังบางอย่างให้ฝ่าบาทฟังพะยะค่ะ ฮ่องเต้เฉินครองบัลลังก์มากว่า ยี่สิบ ปี เขาไม่เคยทำเรื่องผิดพลาดอันใหญ่หลวง ทายาทคนเดียวของเขาคือองค์ชายเฉินหยง ผู้ที่มีมารดาผู้ให้กำเนิดเพียงสาวใช้ที่และรับเลี้ยงโดยฮ่วงไถเฟย แต่องค์ชายเฉินหยงกลับไม่ใช่โอรสของฝ่าบาท ฝ่าบาทมีโอรสองค์เดียวก็น่าคับข้องใจพอแล้ว ยังกลายเป็นว่าไม่ใช่โอรสของฝ่าบาทอีก ช่างเป็นคนที่น่าเวทนาเสียจริง เขาต้องโกรธจนตายแน่ๆเลยใช่ไหม เขาเป็นบิดาของท่าน แม้แต่ขอทานยังมีศักดิ์ศรีบอกว่าเป็นบิดาก็เป็นบิดาหรือ ท่านเป็นธิดาสายตรงของฮ่องเต้เฉินเย่และฮองเฮาหยุนซางเฉินฉาเฉินเจ้า ท่านควรตายไปกับฮองเฮาในกองไฟตำหนักหงเพลิงเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ตำหนักของเขาไฟไหม้ได้ยังไง ต้องมีบางอย่างผิดพลาดแน่ๆ ที่จริงแล้วท่านถูกพาตัวไปจากวังหลวงหลังอย่างลับๆ และใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ข้างนอกจนถึงตอนนี้ อย่างลับๆ ดูเหมือนว่าอาจารย์ที่จะทำจริงๆ แม้แต่ทำไมอาจารย์ต้องพาข้าออกไปกัน หรือว่าอาจารย์กับฮ่องเต้หลงรักหญิงคนเดียวกัน แต่อาจารย์เป็นฝ่ายแพ้ต้องเห็นหญิงคนรักกลายเป็นฮองเฮา ดังนั้นเขาจึงลักตัวบุตรสาวของศัตรูไปใช้ชีวิตอย่างแสนยากลำบาก ทั้งยังต้องหลบหนีเจ้าหนี้ทุกวี่ทุกวัน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นแม่ตอนนี้ท่านกลับมาแล้ว ท่านควรเรียนรู้ที่จะเป็นฮ่องเต้ที่คู่ควร กระหม่อมจะหาฝ่าอาจารย์ให้ฝ่าบาท เขายังเป็นหนึ่งในตัวเลือกของพระสวามีของฝ่าบาทอีกด้วย พระสวามี แถมยังเป็นเพียงหนึ่งในตัวเลือก